บิ๊กดูบิ๊ก
นาย นายอยู่ตรงไหน
ดูหน้าดิ บิ๊ก ไหวเปล่า
นายนายลงไปเคลียร์ ตบมือให้ท่านนายกสมศักดิ์ครับ
ท่านนายกก็มาในทีมด้วยนะครับเออ เอ้
เฮ้ย
ยเอาเออโอ้ยนอบัดนี้ อันนี้อันนี้มา อ่าเริ่ม
ลูกน้องคุณอาผมสงสัยจะแย่
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดคอมเมนต์แป๊บหนึ่งนะ ทุกคน
นี่
เดี๋ยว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 
ท่านดรสมชัย
เดี๋ยวมันจะค้างแป๊บหนึ่ง
ไทยสงวนวรคุณ ส่งเข้าประกวดด้วยนะ
มา
สามคน
เออ
โอ้แต่ดูแล้วเมาไปแล้วอ่ะ
อ่าเป็นลูกเตะมุมของป้อมมัคคณีนะป้อมมัคคณีกับแตงกิ้วบรรณวัฒน์ป้อมลูกนี้จะเอายังไงแตงกิ้วแตงกิ้วอื
เออเออ เออเออเอาหมอนหมอน หมอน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 อีปอบ
ม กาฟี่จ่ายมาทางน้องก้องนพดลไปที่เจ้าพีก
มาหมอน หมอน หมอน
พีกโอ้โดนลุมสามเลยโอ้ยตายเมื่อกล้องนพดล
หมอนหมอน หมอน
โยนบอลยังไงโอ้ มันขามันอ่อนมันเปรี้ยเออ
เออ เออเอาเอา เอาเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอาป้อม ป้อมป้อมก็ยิงไม่ไหวนะครับลูกนี้นาวโดนลุมแล้ว
เอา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 
เรียบร้อยโอ้
อีปอบ เอา
โอ้ย
เอายังไงมึง
กล้องกล้องยังไงลูกนี้กล้องก็บอกกลับไปที่ป้อมป้อมโอ้ยป้อมไม่กล้ายิงแรงป้อมไม่กล้ายิงเอาแล้วโดนลุมแล้วเออยิงไม่ไหวป้อมบอกลูกนี้โอ้ยขามันอ่อนโอ้ยไม่มีแรงเลยป้อมโอ้ยไปแล้ว
โอ้โห หมอนหมอนหมอน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหมอน หมอน เฮ้ยมึงเฮ้ย โอ้ คนของดรสมชัยไม่ไหว โอ้
คนก็จะกี่ภาคจังใดล่ะจังสิบัดนี้
เอาคืนเอสเอ็นซีไปเถอะ ตายแล้ว
แอดกับขาอ่อนขึ้นกันแล้วเนี่ย
โอ้ ยนี่ขอโทษกันนิดหน่อยโอ้
เอ้ย
ไม่ไหวดูไม่ได้
เจอแบบนี้ใครก็ไม่ไหวนะครับ
เออ
อ่าเป็นลูกเตะฟรีคิกนะครับ
อ่ะพวกเราถอยถอยทางนี้หน่อยลูก
อ่าโอ้กำกำแพงเมืองจีนแล้วนะครับเนี่ย
เดี๋ยวให้ท่านประธานดูหน่อย ไอ้กล้องออกมา
ดูก็ตั้งกำแพงยิ่งกว่าเมืองจีนเลยนะครับตอนนี้โอ้เอาสิบคนเลยเหรอ
อ่ะออกลูก
เออไม่ทราบว่าบอลกี่คนครับเนี่ย
นายสมชัย โอ้โหจะช่วยทดเวลาบาดเจ็บเอาเย็งเย็ง
ป้อมมัคคณี ป้อมมัคคณีบนกำแพงเมืองจีนเด้อยังไงลูกนี้โอ้ยป้อมก็ไม่ไหวแล้วป้อมเออดูดูดู
เย็งเย็ง โอ้ยบักปอบเฮ้ย บักฮา โอ้ย
โอ้
กูศูนย์นะเนี่ยกูศูนย์
ย อัน
โอ้
โอ้เจอคนกรุงเทพแล้วนักพากย์ก็คนกรุงเทพนะครับ
เอาไหม
ไป
อีเก่ง
ไปกันต่อ เอ้ยตายว่าลูกนี้มาที่กาแฟนะครับ
ป้า เฮ้ย อีเก่งไม่ธรรมดาเว้ย
กาแฟเขินไปที่กล้องกล้องกล้องบอกว่า
โอ้ไม่ธรรมดา
ผมไม่ไหวแล้วปากกอบช่วยด้วยเอ้ยมาที่ป้อมอีกครั้งหนึ่งป้อมว่าไงป้อมป้อมป้อมเอ้ยหยอดจะจะ
โอ้ โอ้ ยโอ้ยโอ้ยหมอนหมอน หมอน หมอน เฮ้ย เฮ้ย
นาว นาวลบหนึ่งตายแล้วนาวโดนลุมพีกพีกเอ้ยยังพีกพีกบอกผม
โอ้โห ตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยยิงไม่เข้าว่ะเฮ้ย ฟัง
ว่า
คุณอาช้อยเหนียว
แกงเกี้ยวโยนไปเออเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านประธานเราเหนียวว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่วอลเลย์บอลครับใจเย็นเย็น
โอ้โหตายแล้วกู
เดี๋ยวไม่ไม่ใช่วอลเลย์บอลครับพี่
อายเขาอายเขา นายกสมเจต
เดี๋ยวเดี๋ยว
นายมาช่วยหน่อย อาชีพหน่อยลูกลูก
โอ้ยเนาะ
ลูกละห้าร้อยห้าร้อยนะห้าร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีบ๊อบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นายกสมเจตบอก
มามามาเปิดคอมเมนต์หน่อย
มึงยิงได้ห้าร้อย
ไหนไหนไหนมาดูหน่อย
ห้าร้อย มึงเข้าใจไหม ยิง ยิงเลย
โอ้ย
หมอน
โอ้ยเนาะ
ยิง ยิงเลย
ยังไงลูกนี้กล้อง
ยิงเลย ยิง
ยังยังยัง
เฮ้ยไอ้หมอนไม่ยิงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้รักษาประตูสามคนเลยนะครับตอนนี้เออให้สามเลยกล้องบอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ย เว้ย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 เฮ้ย
สามมุมก็ไม่บัน เอ้ยโอ้ไม่เข้าแล้วครับโอ้โหสุดยอดนะครับผู้รักษาประตูปอบทั้งสาม
โอ้โหเหนียว นายสมเจต
เออเอ้ยเอา
ห้าร้อย มันยิงไม่เข้า
ยัง thank you
มันยิงไม่เข้าโอ้โห
พอก๊อฟพอก๊อฟบอกอยากมาเล่นด้วยอ่ะ
มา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  เฮ้ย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 
พอก๊อฟบอกขอเล่นด้วยเออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย
มาที่กล้องนพดลอีกครั้งหนึ่งโย
อีปอบ มึงยังไง โอ้
นไปลูกนี้
มาแล้วหาหมอน
ไปที่ป้อมอัคเน
หมอน หมอนหมอนหมอนยิงเลยหมอน
ป้อมอัคเนยังไงตรงนี้
ยิง
โดนลุมลุมยังไง
ยิงแม่งเลย ยิงเลย
เดินอ่ะอ่ะอ่ะเดินลุมสี่ครับ
แม่งกูมีปืนนะกูลงไปยิงเองแล้ว
เอายังไงเออไม่ไหวครับลูกนี้กล้อง
ยิงเลย
ป้อมบอกไม่ไหวเอ้ยได้แล้วเว้ย
เฮ้ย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 บุกเว้ย
ป้อมได้แล้วเว้ยจ่ายบ้างนะ มึงไง
นายกสมเจตเว้ย
เออไปเออไปที่ป้อม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ป้อมอัคนีจ่ายไปที่เจ้าเจ้าเจ้าป้อมอัคนีอ้าวป้อมยังอยู่ที่ป้อมนะครับ
โอ้ ย เสียพระคุณ เสียพระคุณเสียพระคุณ
ป้อมป้อมเออเอออ่ะอ่ะอ่ะหนาวหนาวไม่ยิงนะครับยังป้อมอัคนี
โอ้ยบักปอบ เฮ้ย
โอ้โหผู้รักษาประตู
หนึ่งศูนย์
ทั้งสามคน เออรับไม่ไหวนะครับเข้าไปแล้วนะครับเอาปรบมือ
โอ้โห เฮ้ย
โอ้ยเป็นเกมที่ภาคเหนื่อยชิบหายเลย
อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวกูจะให้อาชอยนะ
เกมไหนก็ไม่เหนื่อยเท่าเกมนี้นะครับ
ไล่พวกมึงออก ดันดาน
เมื่อย
มึงอะสามตัว มึงยังสู้เขาไม่ได้เลยชิบหายกอโกโกมีแค่เนี้ย
เออ เออผู้รักษาประตูสามคนนะครับ เออ
เฮ้ยอีวาอีวา
เมื่อย เออ
ยิง
ป้อมยิงไปแล้วนะครับเอ้ยเอาเอายัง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 
อีวา โถอีเวน
ยังยังยัง ยังลูกยัง
แม่งเอ้ย
ยังเออ
เสียเวลากูฝึกอีลูกเวน ยิงไง
เอออันนี้จะยิงเองนะครับลูกนี้เองเอาปล่อยแล้วปล่อยเลยครับปล่อยให้ฟ้ากอฟเลยลูกนี้ฟ้ากอฟบอกว่า
เฮ้ย แม่ง
ขอมาอีกครับพี่ผมอยากเล่นด้วย
ใช้ไม่ได้เลย เสียเวลากู
ผมอยากเล่นด้วย เออ
เอาอีนุ่น
พี่ออฟเชียร์ใคร
อีนุ่นมึงบุกเข้ามาดิ โอ้โห
เชียร์ขาวๆครับ
นายสมเจตครับสักห้าร้อยก่อนนะครับ
เออ ขอขอนอกใจหน่อยนะ
ไม่ทำงานเลย
หนาวเจษดามาที่พีคพีคกลับไปยังไงลูกนี้ thank you thank you ยังไม่ยิงครับ
พันเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
ยัง thank you บอกเออเด็ก
อีนุ่น
thank you อยากเล่นด้วยนานๆนะครับ
มึงยิงมาดิมึงยิงมาดิ
โอ้โหกองเชียร์ก็ไม่แพ้นะครับโอ้โหเห็นปะเห็นกองเชียร์ปะ
อีเวนเอ้ย เฮ้ย
บู
มึงยิงมาทางนี้มั่งเด้ตัวพวกมึงอ่ะมึงไปยืนอยู่หน้าประตูทำไม
พูดนะ เนี่ย ผมก็ต้องเชียร์
อีนั่นอ่ะ
ทีม
อีชื่ออะไรวะอีแจม
นี้อยู่แล้วนะครับ เอามาที่ป้อมป้อมยังยังไง
เฮ้ย
เข้า เดี๋ยวนะ
กูอายเขาชิบหายเลย
ป้อมเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พรุ่งนี้นะกูย้ายประธานนะกูย้ายอาช้อยไล่พวก้มึงออก
โอ เอาไปละสองศูนย์ครับ
ไอเวน แม่ง
โอ้โห
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
เรียบร้อยแล้วครับ สองศูนย์น่ารักน้องๆ
ทำไม เฮ้ยเฮ้ยนายกสมเกียรติให้ให้คนละพัน มึงยิงมึงยิงไปหน้าประตูเลย
ยังไงครับลูกนี้
อีบ้า
นี่เคลียร์กันไปยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่งคุยยังคุยกันแป๊บนึงเออเอาไปไปเลยครับเออไปเองเลยนะไปเดี๋ยว
มึงก็วิ่งมาดิ เออเออ
เข้าแล้วผู้รักษาประตูโดนดึงไว้นะครับลูกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าไปแล้วครับหนึ่งศูนย์เออหนึ่งประตูต่อสอง
นาย
เออ
รับเงินรับเงินจากท่านนายกสมเกียรติหนึ่งพัน
อันนี้ เออ อันนี้
โอ้
คนดึงได้อะไร
เอาเอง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 
จากหนึ่งพันนี้หรือเปล่าครับโอ้ยเนาะ
เฮ้ย ดู
ต้องมีนอกมีในกันแน่เลยที่ดึงมือมือผู้รักษาประตูเมื่อสักครู่
เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยอีนุ่นนายนายให้พันหนึ่ง
เอ้ยได้จริงเว้ยเอ
ปรบมือให้ท่านนายกสมเกียรติ
อเอาปรบมือ เป็นไงล่ะโอ้โห
อ้าวพร้อม หมอนทองยิง
แต่ thank you มาที่น้องพีคนะครับ
ที่ผายแล้วที่ผายแล้ว
พีค
ลากบอลแล้วไปแล้ว
เออกล้อง
เฮ้ย
กล้องบอกมาชี้มาจี้มาเลยอยากเล่นด้วยครับกาฟี่
บุกหน่อยดิ เออ
กาฟี่ไปที่น้องป้อมอัคเนอีกครั้งหนึ่ง ป้อมเออไปเบาเบา
อีห่ามึงไปทำไมนู่นนะเขายิงมาแล้ว
เบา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 พีคไปเบา
เวนเอ
น้อง้พีคบอกไปเบาเบา
ย แม่งทิ้งประตูบ้านตัวเองอีเวน
ไปเบาเบา เดี๋ยวยิงแรงไม่มีอะไรเปลี่ยน
มาเลย
รุ่นนี้อะไรหายากรุ่นเดียวกันกับผม
โอ้โห
อะไรมันมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด
ไอ้คนดู ที่ไม่มีเมีย เดี๋ยวมาหาป๋านะเดี๋ยวจะเอาอีนุ่นไปทำเมีย
เออ โยนเบาๆไปลูกนี้เอามา
แม่ง
นาวเออกาฟี่เออป้อม
เวน อ้าวทำไมให้กี่นาทีแล้ววะ
ป้อมไม่ยอมให้ออก
พี่จอนกี่นาทีแล้ว
เออเออมัวแต่พากอีกกี่นาทีแล้วไม่รู้เนี่ย เออ ไม่อยากไม่เล่นโยนเร็วๆนี่เอ้ยเอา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 ปีก
เออ สองหนึ่งอยู่สองหนึ่งอยู่
เออสองหนึ่งอยู่ที่ thank you thank you โยนเบาๆโอ้ผู้รักษาประตูทั้งสามคน
อีเฟิร์น วิ่ง เฮ้ ยเฮ้ยโกเหนียวไว้โกเหนียวโกเหนียว
รักษาประตูไว้ได้
อีโก เดี๋ยวมึงมารับกันนายอีกพันหนึ่ง
เออ นี่นะครับ
โอ้โห
น่ารัก
อัดฉีดหน้าดู
อ่า เป็นเกมที่ภาคเหนื่อยมากเลย
เอายังเอายัง เฮ้ย
พี
นายสมชัย
กโยนมาที่น้องกาฟี่กาฟี่กำลังโดนขาวๆวิ่งตามกองนพดลโดนลุมสามนะครับสามลุมหนึ่งกองกองบอกกองไม่ไหวไปจ่ายไปให้พีกรับหน้าที่แทนพีกไปที่กองเก้าป้อมนะครับป้อมป้อมป้อมนาวเจษดา
ให้หมื่นหนึ่งเว้ย พูดดังๆหน่อย นายให้หมื่นหนึ่งเร็วๆ ยิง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 
นาวเจษดา กำลังจะยิงแต่ไม่ยิงดีกว่าเออเออเออเหนียวว่าผู้รักษาประตูสามคนนี้เหนียวจริงๆเลยเดี๋ยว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 เออพี่เออเออพี่เป็นผู้รักษาประตูเหรอครับอันนั้น
ยิง เฮ้ยเหนียวอ่ะเหนียวอ่ะนายสมชัย ต้องจ่ายแล้วไม่ยิงไม่เข้า เอายิงยิง ยิง อ้าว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 เออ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 
ใจเย็น
อ้าว
อ๋อใช่อ๋อเขาให้มีผู้รักษาประตูสามคนนะครับ
โอ้โหแพ้แล้วว่ะให้ดูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พี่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 พอแล้วพอแล้วแพ้แล้วไปแล้วมึงกลับหลุม
อ่ะ เป็นลูกฟรีคิกนะครับเพราะว่า
ไป
เพราะว่า
พี่แก้ว กลับหลุม
กองหลังใช้มือเซฟนะครับ
โอ้ยบอลน่ารำคาญ
เออเอออ่าเรียบร้อยนะครับ
ไปไปทุกคนไปสวัสดีนายธงชัยทางนู้นก่อน
อ่ะ เรามาดูการเตะแบบ จริงจังกันนะครับเมื่อกี้เป็นแค่เรียกน้ำย่อยนะครับ
เฮ้ยเร็ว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 ไปสวัสดีนาย
ไม่มีอะไรมาก
ขอเชิญลุงไก่ลุงนะ
เรียกน้ำย่อย
บริเวณตรงนี้ครับขอเชิญครับ
เออ
กี่คนเว้ยลูกเว้ย
<laughs>
เว้ย
อ่ะ
มาจัดสิลูกเอามาห้าคน
สกอร์อยู่ที่สองหนึ่งนะครับหมอนทองนำอยู่
เอามาห้าคนดาราห้าคน แล้วก็ลุงไก่กับลุงนะ
ภาพชัดเสียงชัดไหมครับ เออสนุกไหมสนุกไหมทุกคน
ไม่เป็นไรได้ครับ อ้าวพวกเรา ตบมือให้กับ
ข่าวมาก
พลตำรวจโทมานะอินพิทักษ์ครับ
น่ารักมาก ชัดชัดค่ะชัดมาก
โอ้โห
สนุก
สายเชียร์พี่หยองลุงไก่เอาพระเอกอยู่ไหนอ่ะ
ชัดค่ะขอบคุณค่ะ สนุกมากโอ้ย
เอ้ยแชป เก้าอี้ลงไป
ขอบคุณดอกกุหลาบสี่ดอกครับ
ครบยัง เก้าอี้มา หนึ่ง
แต่มาแล้ว
มา
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
พี่พลเป็นโค
สาวบุรีรัมย์
ตบมือกับพลพูนพัฒน์ พระเอกช่องเจ็ด
ตลกดี
เรดดี้
ขอบคุณโดนัทครับ
กี่คนละ
สกอร์สองหนึ่งครับหมอนทองนำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะขอเชิญ
สวัสดีหนึ่งหมื่น
ท่านดรสมชัยครับเกี่ยวบอลให้หน่อยครับ
หนึ่งพันคนที่อยู่ในนี้นะครับ
กราบเรียนเชิญครับ
อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ
ท่านดรสมชัยไทยสงวนวรกุลนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปมวนซื่น ผู้ใดมักหัวมักมวนมาช่องนี้นะครับบ่มักดราม่า
ท่านประธานสนามกอล์ฟเพอร์มิตและ
ผู้ใดดราม่าดีดออกเบิด
ประธานบริษัทในเครือเอส
บ่ต้องมาเบิ่ง
ซี นะครับ แล้วแต่พี่เลย
ดูฟรี ดูฟรี ช่องนี้ ดูฟรี อย่าปากดีครับ ดูกันแบบสนุกสนานนะครับอย่าคิดอะไรมาก
ลูกกายบอกหน่อยเคลียร์ไปทางไหนผมไม่เป็น
ใคร คิดเยอะคิดแยะไปดูช่องอื่นครับ เรามาดูกันด้วยความสนุกสนาน
โอเคนะครับ
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านประธานนะครับ อ้าวโฆษกตัวจริงอยู่ไหนวะ
อย่าโหดอย่าโหด
เราแม่งตัวปลอม
แม่นนี่หลี ผู้ใดมักมวนมักหัวมาเบิ่งเป็ดน้ำกัน <coughs> โอ้ย ยังเป็นตอมท่อมสิ้นอยู่ <coughs> ขอยาพ่นคอแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ขั้นคอแล้วแป๊บหนึ่งเด้อ ดูแลกันไปก่อน
ฮัลโหล แล้วหนึ่งสอง สวัสดีครับมีรักแฟนเสน่ห์ลูกหนังทุกท่านครับก็ทางด้านฟุตบอลนัดพิเศษครับเครื่องจักรสีน้ำดำครับบุกจากซ้ายไปขวาครับทางด้านทีมงานรวมดาราครับของทางด้าน หนังภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในวันพรุ่งนี้ครับปอบดิบดิบครับบุกจากซ้ายไปขวาครับในครึ่งเวลาแรกครับ และด้านเครื่องจักรสีน้ำขาวขีดเขียวครับหมอนทองวิทยาครับจะบุกจากขวามาซ้ายครับ รอสัญญาณความพร้อมสักครู่ครับพบกับผู้บรรยายเกมครับทางด้านเก่งน้ำข้อนักพากย์กระทะลอยฟ้าฟ้าผ่าครับแห่งตำบลนครเมืองระยองครับ จุดซีนมาร์จุดเป็นงานการสนามครับ คู่นี้น่าจับตามองเลยทีเดียวครับหมุนเสน่ห์ลูกหนังความมันการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนกับความสนุกเร้าใจตื่นเต้นครับณสนามเทศบาล ตำบลบางพระอารีนาสเตเดียม โลกวิดังเวละเดิน เริ่มคิกออฟ
แป๊บหนึ่งเด้อ
เชื่อมด้านซ้ายครับหลังยกหยีก็อย่างไรแกะเข้ามาแล้วโจอี้กาน่าครับย้อนกลับมาครับเก็บได้ได้แปะเทิร์นขึ้นมาแม่เมาจนเครียดกินเหล้าครับยัดมาครับเก็บได้ได้ครับไล่บีบเชื่อมแก้เพชรอยู่ครับด้านทีมงานลมดาราครับ
คอยพ่นข้อกัน มาครับ บอล เดี๋ยวปิดคอมเมนต์ให้เผื่อบางคนปิดไม่เป็นวันนี้ใจดีนะครับ
ยังไม่จับยังไม่จ่ายครับย้อนสอนเข้ามาด้านขวาครับเก็บได้เชื่อมด้านซ้ายครับดูดบอลเชื่อมเท้าก็ได้หมอนทองวิทยาครับฝากขึ้นไปในบนแม่ซ้ายเติมขวามีครับแตงกิ้วอย่างไรแปะเชื่อมในกลางครับไล่มาเก็บได้
วันนี้อารมณ์ดี
ไล่ย้อนสอนขึ้นมาครับชันชำนาญครับลำเลียงขึ้นมาแล้วด้านขวาดึงหลอกหักเข้าซ้ายบิดเข้าขวาครับสวัสดีแฟนรักแฟนคลับแฟนเชียร์ด้วยครับแล้วขอสนามครับ
บอล
ต้องบอกว่าความสนุกเร้าใจตื่นเต้นในวันนี้ครับ เดี๋ยวจะขอไม้อีกอันด้วยครับให้ทางด้านพี่แป้งฝุ่นครับเดี๋ยวขอไม้เพิ่มอีกหนึ่งอันครับ เดี๋ยวขอไม้ฝุ่นครับ
อ่ะกลับมาแล้วครับ ขอบคุณดอกกุหลาบครับผมไปบอลยังอยู่ที่ปอบครับฝากกับ
หลอกเข้ามาจะได้รับแม่สบายๆครับไม่เป็นปัญหาครับทางด้านหมอนทองวิทยาครับไหลมาเลยต่อทองมาเต็มผืนหลับมาเต็มตื่นครับถกแสลบครับ
เวียงบอลขึ้นมาลูกนี้ยังไงป้อมมากระดีป้อมมากระดีป้อมมากระดี
ปิดได้แปะเธอเลย
นาวจะจะดาซัดเข้าไปลูกนี้นะครับสามประตูต่อหนึ่ง นาวเจตาลังกา
ที่นี่
โอ้ยนำไปแล้วนะครับสามประตูต่อหนึ่ง
ที่ไหน ที่นี่ ที่ไหน ที่นี่ที่ไหน
สุดยอด
พวกเรามาเชียร์ โอเคเยี่ยม love love เอาละเวยละวาครับกับเวลาติดตามอยู่ตรงนี้ครับโดนไปหนึ่งเมล็ดก็จะทำอย่างไรแกมาทางซ้ายเก็บได้หลองยุกดีครับอย่างไร
โอ้โหสุดยอดนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไปนะครับอ่าลงไปกันต่อครับบอลยังอยู่ที่ปอบนะครับปอบปอบ ไปทางซ้ายพี่ลูกหยีพี่ลูกหยีมันโดนไม่ไม่ผ่านกล้องกล้องไก่ตีกล้องไก่ร้อยกล้องไก่กล้องกล้อง
พระบวชใหม่ที่ศึกมาเพื่อซีซั่นนี้โดยเฉพาะครับ เชื่อมด้านขวาก็เก็บได้แปะเทิร์นเชื่อมด้านมากลับมาแนวรับเคลื่อนตัวจากความเร็วครับ
นาวแตงกิ้วนาวอะไรล่ะแตงกิ้ว เอ้ยเราคิดอะไรกับนาวปะเนี่ยออฟ
ก้านยาวครับของหมอนทองวิทยาครับกลับมาทักทายนายทวารประตูครับโอนาน่า
แอดก็จะนาวอย่างเดียวเลย <coughs> ฝาก๊อฟนะครับ ฝาก๊อฟปาโอ้ไม่ถึงนาว
วางบอมขวาขึ้นมาแม่ ไปทักทายดีหนึ่งประเภทหนึ่งครับจากนั้นพี่แป้งฝุ่นครับไม่มาแล้วครับพี่แป้งฝุ่นครับ
โอ้ออกหลังไปนะครับลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะของทางปอบนะครับ ชัดไหมครับทุกคน ภาพชัดไหมดูได้ไหม ดูดูได้ไหมครับ
เอาตั้งแต่ขึ้นมาครับเชื่อมาได้โอโจอี้กาน่าครับผลแพ้ชนะไม่เป็นไรครับแท้จริงเราได้มาซึ่งมิตรภาพก็ได้พี่แป้งฝุ่นครับ
โอเค พี่วิจิตาบอกว่าชาร์จ บอลอยู่ที่โจอี้คุณแจงเจ้าบอกว่าชาร์จอยู่
ครับผมขออนุญาตนะฮะ
นาว
ใช้เสียงนะครับเพื่อ
พีก
สร้างความสนุกสนานนะครับในสนามฟุตบอลนะฮะ
พอดูออกไหมว่าใครเป็นใคร
ตอนนี้ทีมงานรวมดาราปอบดิบดิบนะครับ
เดี๋ยวผมจะซูมเอาออกอยู่ ซูมประมาณนี้ประมาณนี้
นำโดยโจอี้
ไปบอลอยู่ที่
นี่ ในชุดสีดำนะฮะ
ปอบนะครับแต่เจ้าพีกตัดบอลได้ลูกนี้อยู่ที่นาวเจษฎานาวเจษฎา
แล้วก็ น้องๆหมอนทองนะครับ
นาวเจษฎาโดนลุมสอง
ในชุดสีเขียวขาว
หลบไปอีกสามพีกพีกลูกนี้พีก
เอาแล้ว ลูกนี้ลูกที่สอง
เอี้ยวหลบไปแตงกิ้วยกไปที่พีกพีกจรวดมันน้องแตงกิ้วไม่ผ่านนะครับ
ลูกที่สองยังไง เอา เปิดลูกนี้กรรมการบอกว่าเป็นลูกได้เเอา
เล่นกันอยู่หน้า กรอบเขตโทษ ไปที่แตงกิ้วเหมือนเดิมแตงกิ้วแต่ตัดไปให้นาวแต่ว่าไม่ผ่านนะครับลูกนี้แตงกิ้วยังไล่อยู่บอลยัง
ไอ้ ไอ้พวกมึงก็ให้เกียรติพวกกูบ้าง โอ้โห เล่นเป็นลิงชิงบอลเลย
กลับมาที่ก้องไก่ชนก้องไก่ชนลูกนี้ก้องไก่ชนยิงเองแล้วที่พลิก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 ไม่ยิงนะครับหลอกแล้วก็แล้วก็เรียบเรียบโอ้น้องพีก
โอ้ เอา เรียบแล้ว เรียบแล้วแล้วยังไงเรียบ เรียบ
โอ้
เข้าเข้าไปแล้ว
ย
โกโก้
โอ้โกโกน้องพีกหมายเลขเก้านะครับปรบมือ
โก้
สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้
เสน่ห์ลูกหนังความมันกับความสนุกเร้าใจตื่นเต้นเจ็บปวดครับพี่แม่ฝนก็จะจบอย่างไรครับ
สุดยอด เล่นแบบน่ารักน่ารักนะครับเกมนี้
หมอนทองบอกว่า จะยิงนะฮะให้ได้ประมาณสามสิบหกประตูต่อศูนย์นะครับ
เกมส่งท้ายของปีนี้เราจะดูกันแบบมีความสุขจะไม่มีดราม่าใดๆทั้งสิ้น เพราะว่า เป็นเกมสุดท้ายส่งท้ายปีนี้นะครับ
อะไรเนี่ยทีมปอบเนี่ยเขาเอาใครมาเล่นเนี่ย
หลังจากนั้นน้องนาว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 ไปที่ป้อมมะกนีป้อมมะกนีไม่ยิงป้อมนาวก็ยังไม่ยิงนะครับแตงกิ้วแตงกิ้วก็ยังไม่ยิงอีกเออป้อมก็ยังไม่ยิงอีกกลับไปอีกแล้วป้อมยังไม่ยิงยิงไหมยิงไหมเร็วดิยังไงยังไงพี่ก็ยังไม่ยิงแตงกิ้วก็ไม่ยิง
มีทั้งพระ มีทั้งโอ้โหเต็มเอา ลูกนี้ลูกที่สาม หมอนทองยิง ยิง ไอ้ชิบหาย
ไม่ยิงอีกยังไม่ยิงอีกยังยังอีกยังอีก ยังอีก
เอายิง
ยังยิงยังยิงยังยังอีก
กระโดดไป
ยิงยังยังอีกยังไม่ยิงโอ้ยเออไปโดนโต้คืนมานะครับโต้กลับคืนแต่ว่าไม่ผ่านกล้องไก่ชนนะครับ
ไม่ได้
กล้องไก่ชน
หมอนทองได้บอลอีกแล้ว
ลูกนี้กล้องไก่ชนบอกว่าพวกมึงไม่ยิงเองกูยิงเองกล้องบอกโอ้
ได้สับได้ซองได้เสียวครับจังหวะเกมโต้ขึ้นมาของด้านหมอนทองวิทยาครับเลี้ยวท้ายตรงนี้ครับพี่แบงค์ฝนครับยังคงสองประตูต่อศูนย์ครับ
ย โต ออกหลังไปนะครับเป็นลูกตั้งเตะของทางปอบนะครับ
หมอนทองนะครับเป็นฝ่ายนำสองประตูต่อศูนย์แต่ลูกบอลยังได้นะครับในทีมของปอบดิบดิบ
อ่าเอ้า ไม่ผ่านเท้าของเจ้า ป้อมนะครับ
ปอบดิบดิบไม่ได้เอา
ป้อมเกียร์มาที่นาว นาวยาวยิงไหม
หมอนทองอีกแล้วหมอนทองเยอะๆ
นาวยิงไหมยังยิงลูกนี้เอ้าติดป้อมออกครับเป็นลูกเตะมุม
ใครเห็นก็ว่าเข้า
ใครเห็นก็ว่าตรง
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได
ใครเห็นก็คิดว่าเข้า แต่ไม่เข้านะครับ
้
เป็นลูกเตะมุมของทางหมอนทองวิทยานะครับ
นรสิงห์ลูกพ่อลงไปแล้ว
ป้อมจ่ายไปที่แตงกิ้วมาที่นาวเจษดาไปที่ป้อมป้อมเกี่ยวได้แต่ว่าส่งให้ผู้รักษาประตูแทนนะครับอ่าไปแล้วครับวรากร
ดู ตอนนี้หมอนทองยัง ยังครองเกม หลุยก็มาดิครับลงแล้วฮะตอนนี้
วรากรพระเอก พระเอกปอบ
พี่หลุยเชเชษ
ออกข้างไปนะครับเป็นลูกทุ่มของทาง อืม
เป็นทุ่มในด้านขวาครับจากก็ได้หมอนทองวิทยาครับจากสิบเก้านาฬิกาครับช่วงความขยับยัดมาเพิ่มจังหวะความเร็วก็นายทวันก็ดีครับแทงกัน
ทุกคนพากแทนผมได้ว่าเดี๋ยวมา พอดี เพลงมันโดนเส้นนะครับ
ครับ
เพลงเพลงเดี๋ยวมานะ
ขวาเล่นบอลลงยัดทางแคบครับ
ช่วยช่วยพากแทนหน่อย ไหม ไม่ได้เหรอ
อ่า
อ๋อไม่ได้ นาเอาเจษดา
อาจารย์
อ่าไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่พีกพีกสุทธิพงศ์
อาจารย์สกลครับ ทีมปอบนี่ขอลงสิบเอ็ดตัวได้ไหมครับ
พีกไว้ไม่ใช่พีกสิทธิพงศ์พีกสิทธิพงศ์อะไรหรอโอ้ยอยู่ที่วรากรนะครับวรากรพระเอกปอบ
เอาละครับหลุยก็มาดิครับ
ว่าเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่นี่
อุอะ
โอ้โหเป็นไง
อุอีอา อุอีอาอุอุอีอา
เป็นไงอะไรกันล่ะ อันนั้นล่ะ
อุอีอา อยู่ที่ thank you อยู่ที่ป้อมอ่ะอ่ะป้อมหลบผู้รักษาประตูลูกนี้ผู้รักษาประตูโดนหลอก
แบบดิจิตอลครับย้อนมาครับแต่มีปัญหาครับ
โดนหลอกแต่ว่ายังเซฟไว้ได้นะครับ
ลูกเพียงพีคยอดเยี่ยมในรายการครับเก็บได้
มาที่ น่าจะเป็น
โดนเกี่ยวเท้าได้โตขึ้นมาจากทางด้านทีมงาน
เป็นอ้าวอ้าวไปที่วรากรได้แล้วครับ
ครับ
วรากรพระเอกแต่ว่าลูกนี้ไม่ผ่านนะครับ
ยังส่งไม่นรสิงห์นะครับ
ไม่ผ่านกาฟีโยนมาที่น้องพีก
ยัดมาด้านขวาครับโยกขึ้นมาก็ได้บอลเป้าครับทางด้านเจ้าหนุ่มเสื้อเลือดหมายเจ็ดครับล็อกทางซ้ายบิดเข้าขวาสกิดเปลี่ยนเกมมาครับขึ้นในบนครับแตงกิ้วอย่างไรย้อนเทิร์นคืนกลับมาก็ได้พี่แต่แต้มสุด
หมายเลขเก้า พีกไปที่นาว นาว นาวยิงเองไหม มายังยังยังไม่ยิงไปที่ thank you ไปที่พีก พีก thank you
ครับผมมีหลายคนนะฮะถามว่า
<laughs> ยังคืนมาที่ thank you พีก พีก <laughs> ดู thank you เดี๋ยวยิ้มสนุกสนานนะครับ
ทำไมน้องเต ไม่ได้ลงนะครับวันนี้น้องเตมานะครับแต่
อ่าแล้วกล้องไก่ชนนะครับกล้องกล้องไก่ชน
ต้องพักนะครับเพราะว่า
อย่ากล้องไก่ชนคืนไปที่ฟากอฟนะครับ
เดินสายนะครับ เตะแล้วก็เกิดอาการบาดเจ็บนะฮะ
เออ ฟากอฟเออฟากอฟน่าจะเต้นด้วยอ่ะ
วันนี้น้องเตเลยไม่ได้ลงสนามนะครับแต่มากับน้องๆครับมากับเพื่อนๆร่วมทีม
โยนยาวมาที่ป้อมมักกะนี่ แต่ ป้อมมักกะนี่หลบส่งคืนไปที่นาวเจษดาหนาวเจษดาของ
นะฮะ
ดูยากครับแต่สีสีน้ำแดงแต่แสบสีน้ำดำครับวิ่งมาสุดครับอยู่ที่สัญญาณเสียงนกหวีดครับ
พีก ไปที่เจ้า อาร์มนะครับอาร์มมาที่พีกโอ้โหพีกรับสวยมากนะครับ
วางเข้ามาเข้ามาครับเล่นบอลแบบครอบครองครับอยู่ด้านหน้าหมอทองวิทยาครับ
ฮันเตอร์ฮันเตอร์ไปที่เจ้ากายนะครับ
ยัดมานี่ ดึงหลอกถอนมาแตะเธอครับแม่เล่นแบบติดปีบอลครับขวางเสียบครับวันทูทีครับ
น้องกายไปที่ฮันเตอร์เหมือนเดิมฮันเตอร์กลับไปที่พีกนะครับพีก พีกคืนไปที่กายกายกายพีกพีกวิ่งไปรอแล้วครับแต่ว่ายังไงอ้าวจ่ายให้
มีพื้นที่อย่างไรครับด้านหมอทองวิทยาครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณด้านอาจารย์สกลเกี้ยประเสริฐด้วยครับ
ทีมตรงข้ามนะครับ <laughs> จ่ายให้ปอบเออเอามาคนหล่อได้บอลแล้วเอาพระเอกพระเอกปอบได้บอลแล้วครับ
ที่ปรึกษานายกทางด้านสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเราชาว ด้วยครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
แทงมาด้านซ้ายขึ้นมาครับตัดของซ้ายกับขวาครับจังหวัดครับ
ไปแล้วครับ ยังไงลูกนี้จ่ายไปที่
มาดีไม่ดี
จ่าผู้ใครไม่รู้ครับ
หาจังหวะจบโอ้โห
ปอบยิงไปลูกนี้แต่ว่าติด ติด
ยังเจอบอลล็อกไม่ได้ครับมโนโลกไปเก็บไม่ทันครับด้านพี่สุยครับ
นะครับ ติด โอ้โหตอนนี้เอาทีม เซตบีลงมาแทนแล้วนะครับเหลือแค่
บอลมันลั่นออกหลังจังหวัดไปครับ
น้องพีคนะครับที่
สามต่อศูนย์น่าจะดูยากครับแต่ลูกกลมๆที่มีลงอยู่ข้างในเล่นไม่ได้ครับ
ยังได้ อยู่นะครับ ที่เหลือคือโดนเปลี่ยนออกยกทีมนะครับเหลือแค่พีคคนเดียว
แล้วขึ้นมาจากลูกกลมคิกครับอยู่ด้านหมอนทองวิทยาครับได้ต้องจากทางขวาที่เขียวครับ
ตอนนี้เป็นเซตบีลงมาแทนนะครับ
วางมาพีให้กับขวาเก็บได้
ปอโต้ฮันเตอร์
ฝากเชือกบอลครับของตรงกลางครับย้อนทอนกลับคืนกลับมาเล่นแบบคุณไม่มาผมไม่ดึงออกถอนมาแปดเทิร์นแทงได้ดีบิดได้สวยครับอยู่ด้านหมอนทองวิทยาครับ
อาร์มนะครับ โอ้ขอบคุณ mini heart ด้วยครับ อาร์มโยน จรวดไปที่ น้องกายนะครับ น้องกายไปที่ฮันเตอร์
กลางเซตไปครับยังหาจังหวะการทำลายประตูลูกสีไม่ได้ครับ
ไอ้บีม บีมกายกาย กาย
อยู่ในการครอบครองครับจากทางด้านทีมงานดาราครับปอบ
บีม บีมยังไงอืมอืม
ครับ
อ่าไป
จังหวะจะดีโยนมาอีกหนึ่งทีได้ครับอย่างไรตุ๋ย
ไปใส่ล่ะลูกอยู่ใส่ล่ะเอออยู่หันอยู่หัน
ลากไหม
ไปครับไปกันต่อ
ย้อนขึ้นไปในบนครับ
ลุง พอลุงโอ้พอลุงก็แลนไว้เดี๋ยววะโอ้พอลุงแลนหันครับ
ซ้ายครับลูกนี้ ยัง
โอ้ยว้าว
ดีของวิสตาร์ติดง่ายครับ
อุ้ย
ความฟิตเนี่ยต้องยกให้กับทางด้านหมอนทองวิทยาครับแต่เขาบอกว่าแก่แต่เก๋าเท่าแต่เท่ครับต้องยกให้กับทางด้านพี่ทีมงานดาราครับ
อุ้ย เอาใจช่วยนะครับ เอาใจช่วยพ่อลุงเด้อ ฮันเตอร์ฮันเตอร์ขอบคุณไอศติมครับโอ้โหหนูอยู่ที่น้องบีม
พยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับจะตกลงไปครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันแฟนเพลงนะแก้มคุณครับส่งลงไป
น้องบีมหมายเลขสิบหก บีม บีมมาที่ฮันเตอร์แต่ว่าฮันเตอร์โดน เข้าหลังครับออกไป
อย่างไรครับเปลี่ยนเทิร์นมาด้านขวาครับบอลมันลั่น
ไม่ได้เข้าหลังครับ โดนตัดบอลจากด้านหลัง
ย้อนออกทางด้านข้างไปครับ
ออกข้างเป็นลูกทุ่มเด้อเอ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 อ
ทุ่มในด้านซ้ายครับจากด้านหมอนทองวิทยาครับ โคตระมันเลยทีเดียวครับคู่นี้ต้องบอกว่าแฟนคลับแฟนเชียร์ชมกันอยู่ต้องทางไลฟ์สดบอกว่า
เดี๋ยวมาเด้อ เดี๋ยวมาเด้อ ใครสิพุ่นพุ่นพุ่น ดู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 
ต้องบอกว่าเล่นบอลด้วยสมองครองบอลด้วยเท้าครับ
ดูดู อ่ะ
ฝากไว้มากันด้านหมอนทองวิทยาครับ
บอลเบิร์นไม่เตะแล้วครับคนนี้อ่ะ
ดีกรีรองแชมป์จากรายการเกียรติเพชรดีปีล่าสุดครับแชมป์เปี้ยนคัพครับสองพันยี่สิบห้าครับสองพันยี่สิบหกครับ
ขอยอยากลงไปเต้นน้ำเจ้าเด้เออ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 เอ้ย
ใหญ่กับด้านทีมงานลมดาราครับอยากได้ปอบ
<laughs> มามามาเอาโอ้ยโอ้โหหลุดเดียวไปลูกนี้ยังไงครับยังไงลูกนี้บ้าโหเต้นอยู่ดีๆก็ได้บอลโอ้โหยิง
ครับ
เฉียดเสาไฟฟ้าไปนิดเดียวครับโอ้โห เกือบได้ลุ้นประตูนะครับ
ลูกนี้ครับเป็นลูกยิงหวังผลมะม่วงได้ก็ล่วงได้ครับ shooting and the bird ครับยิงนกก็ตกปลาครับ
เออ
จากทางด้านแป้งฝุ่นครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านด้วย
ขอบคุณดอกกุหลาบครับเป็นเตะมุมของทางปอบนะครับเป็นเตะสั้นๆแต่ว่าไม่ผ่านเท้าน้องกายนะครับ
เป็นเตะมุมต่อโจมตีต่อจากทางด้านขวาครับจากทางด้านทีมงานปอบดิบดิบครับมาด้านไปหลุยอย่างไร เก็บไม่ได้ครับดูดบอลเชื่อมเท้าอยู่ด้านหมอนทองวิทยาครับเล่นบอลข้ามฟ้ามาลักข้ามคลองครับ
กายเขินมาที่เจ้าพีก พีก กาพีกไปเอง
เล่นบอลแบบเก้าศูนย์ครับชะลอเกมช้าก็เลี้ยวเท้าที่นำอยู่สามเมล็ดสามโลกครับจะโทษจะทันจะเพียงจะพอหรือเปล่าครับ
พีกไปขอบคุณดอกกุหลาบครับคุณไอแอม ไอแอม
จากนั้นทีมงานปอบดิบดิบครับ
ยังยังไงลูกนี้
แทงยัดมาอย่างไรบิดเข้าซ้ายยกเข้าขวาครับเพื่อนยังไม่เฮ้ย
ยังไงเดี๋ยวยิงเองเลยลูกนี้โอ้โห จะเข้านี่ก็โอ้โห
มาตะวันด้านขวาครับลูกยิงแบบ บี เอ็มสิบสองก็เลิฟชิคเก้นครับจากเหลี่ยมขวาทางด้านแป้งฝุ่นครับจัดให้
สุดยอดนะครับ โอ้โหเข้าไม่เข้า เข้าหรือเข้าเข้าหรือไม่เข้าขิงไว้ก่อนนะครับบอกเลย
ไปติดฉลับทางด้านนายทวารชั้นดีโจมตีต่อจากส่วนโค้งบนด้านขวาครับลูกเตะมุมครับพี่หลุยอย่างไรครับ
ลูกเตะมุมของทาง
พี่หลุยเงยหน้ามองเชื่อม cutback มาครับขอหนึ่งลูกเพื่อเรียกขวัญกำลังใจครับ
ปอบดิบดิบนะครับ ลูกนี้หลุดยังไงยังไงกุยอ่า
เก็บเล่นได้ครับได้โต้ขึ้นมาอีกครับจากทางด้านหมอนทองวิทยาครับ
อ่า อ่าอย่าเอา ยังได้อยู่ไกล
ซ้ายมีขวามาครับแทงกันด้านขวาครับดึงชะลอเกมช้าไล่แก้เชื่อมแก้เพชรจากเชื่อมโดยจากความเร็วได้โจอีกาน่าครับ
บีมกายบีม บีมบีมบีมไปที่เจ้าพีกพี่โจอี้พี่โจอี้ตัดได้นะครับพี่โจอี้ พี่โจอี้ที่เป็นคนไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ยัดเบิ้ลมาได้ขึ้นในเลนบนครับด้านปอบดิบๆครับ
พี่โจอี้อย่าไปบอกนะครับว่าพี่โจอี้เป็นต่างชาติพี่โจอี้เป็นคนไทยอ่าไปที่
ยังไม่ผ่านเซนเตอร์แนวรับครับทางด้านหมอนทองวิทยาครับ
ไปที่หมายพีกน้องพีก
ฝากแทงขยับยัดขึ้นมาใหม่ครับ
พีก พีกอ่า
ล็อกเข้าซ้ายบิดเข้าขวาครับแม่คู่นี้ต้องบอกว่าอานันต์อันวาได้กล่าวไว้เธอทำให้ฉันตะลึงจริงๆครับ
ยังไม่ออกอ่าหลบไปที่น้อง น้องน้อง น้องอะไรน้องกาย
ย้อนทอนแบกขึ้นกลับมาครับอยู่ทางด้านหมอนทองวิทยาครับ
กาย กายเคลียร์หลบไปที่น้องบีม
ยังไม่จับยังไม่จ่ายครับเล่นแบบชะลอเกมช้าครับ
บีมกำลังไล่มาที่น้องปอโต
ย้ำทางเดิมเชื่อมทางแคบก่อนครับบิดมาทางด้านขวา
ปอโต
ลากเลื้อยลำเลียงมาครับแปะข้ามฟากมาฝากข้างด้านซ้ายอยู่ทางด้านหมอนทองวิทยาครับอย่างไรโยกข้างในฝากเข้ากลางเก็บเล่นได้อยู่ด้านด้านปอบดิบดิบครับ
เกินไปที่น้องอาร์มนะครับ ไปที่น้องอาร์มอาร์ม อาร์ม อาร์มที่แปลว่ามือแขน
ทีมงานรถดาราครับแต่นี้ต้องบอกว่าความดันเบาหวานเริ่มเกาเริ่มขึ้นแล้วครับ
ยัง <laughs> โอ้ยดอก
นักกีฬาในสนามนะไม่ไหวเหนื่อยหอบอย่าฝืนตัวเองกันนะจ๊ะด้วยรักและห่วงใยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ห้าหนึ่งนะครับ
ไม่ว่าผลจะจบจะเป็นเช่นไรครับรู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัยครับแท้จริงเราได้มาซึ่งมิตรภาพครับ
เอาแล้วครับ ตอนนี้ยาลมยาดมเข้าแล้วแน่เพราะว่าตอนนี้
มนต์เสน่ห์ลูกหนังความมันขอบคุณนะด้านทีมงานโรงเรียนหมอนทองวิทยาด้วยครับจากบางน้ำเปรี้ยวครับฉะเชิงเทราครับแล้วก็ขอบคุณทางด้านพี่ๆทีมงานลมดาราครับแสดงฝีไม้ลายมือเพลงให้ก็ได้เห็นครับว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเพิ่งแก่แต่เก่าเท่าแต่เท่ครับเชื่อมบอลมาครับอยู่ทางด้านหมอนทองวิทยาครับ
แรงกำลังเริ่มจะหมดกันแล้วนะครับฝั่งปอบนะครับ มาที่น้องพีค พี่โจอี้บอกว่า พี่โจอี้บอกว่า พีคเอ้ย น้องพีคไปที่เจ้า น้องบีมนะครับ บีมโจ นอ่าจะยิงเองแต่ว่าเข้าหลังนะครับ
ฝากข้ามฝากเข้ามาครับวันนี้นายทวารชั้นดีหล่อเหลาเอาการครับพระเอกรูปหล่อแห่งทางด้านปอดดิบดิบทีมงานลนดาราครับ
สกอร์ตอนนี้ยังอยู่ที่ห้าประตูต่อหนึ่งเหมือนเดิมนะครับยังไม่มีประตูเพิ่มนะครับ
จัดให้ครับเก็บไปสามเมล็ดครับตรงนี้ครับ
หมอนทองนำห้าหนึ่งนะครับ
จุยกาน่าครับมันมาครับ
พี่โจอี้กาอาน่า
อย่างไร
อย่างไรไปยังไงไปทางไหนเอาจังไหนอ่าอยู่เอ้า
ยังไม่เปิดไม่จ่ายครับแบมือบอกว่าเดินมาเอาบอลให้ผมหน่อยครับ ยัดมาครับแหมเป็นจังหวะลูกมามีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับสกอร์สามต่อศูนย์ครับ
จ่ายให้หมอนทองนะครับหมอนทองบอกว่าขอบคุณครับ กายยกบอลข้ามมาที่เจ้าฮันเตอร์
เคาะกันไปเคาะกันมาปั๊มกันไปปั๊มกันมาครับบอลกระดอนย้อนกลับมาอยู่ด้านหมอนทองวิทยาครับ
ฮันเตอร์ยังได้อยู่ยังไง อยู่ที่
ฝากมาด้านซ้ายครับไปไปมานี่ต้องบอกว่าหมอนทองวิทยานี่พักสนามวุบเลยครับจากด้านเบอร์สิการครอบครองบอลครับ
อาร์ม อาร์มอยู่ที่พีก น้องพีก <laughs> อ่ะ พีคบอกว่าไม่ให้ไม่จ่ายนะครับ
แต่หัวใจของคณะพี่ๆทีมงานรวมดาราก็ใช่ย่อยครับยังหาจังหวะเอาไอเดียในการ counter attack อยู่คือเดินรับและเดินสวนครับ
จ่ายกลับไปที่น้องกัด อ๋อ ผู้รักษาประตูเปลี่ยนเป็นเจ้ากัดแล้วนะครับโอ้ยเขาก็เห็น
ซ้ายวางบาวเรามาข้ามค่าครับแม่ดูดบอลยังดีขนาดนี้ครับแล้วถ้ากลับไปดูด
กระจายมาที่เจ้า
จะดีขนาดไหนครับ
กายนะครับ
ยัดเข้ามาครับเก็บได้หมอนทองวิทยาครับ
กายกายยิงเองไหมกายอืออะอืออะอูอีอานั่นนะอูอีอา
ยังไม่จับยังไม่จ่ายครับพลิก turn มาบอลหนีครับพลิกได้โตขึ้นมาบ้างจากคณะทีมงานโรลดาครับ
กายมัวแต่อูอีอาอืออา
ยังหาจังหวะโจมตีกดทำลายประตูหนึ่งลูกอยู่ครับ
เอาเอา <laughs> บอลยังอยู่ที่ปอบครับ
ผู้รักษาประตูต้องบอกว่ายังไม่ให้เหมือนกันครับหมอนทองวิทยาครับ
ปอบ
ยัดขยับกลับมาเซตใหม่ครับเฉลยกลางครับ
<laughs> บอลยังอยู่ที่ปอบเอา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 เออ
ไล่บีบเชือกแก้เพลงครับตรงนี้ครับแม่
โอ
จากคณะอาจารย์วรศิลป์ครับ
้ เออ
เป็นจังหวะการฟาวครับจากด้านพี่แป้งฝุ่นอยากเข้าด้านหลังกันลูกผู้ชายด้วยกันเดี๋ยวมองหน้ากันไม่ติดครับ
เอ อเดี๋ยวฟ้าผ่านะครับจังหวะนั้น
เสียฟาวให้กับน้องๆครับแล้วเครื่องจักรสีน้ำเขียวคลิปขาคลิปขาวครับ
<laughs> เป็นฟาวล์นะครับ
สามต่อศูนย์แปะมาทางวินแบ็กกันทางขวาครับถือว่าขอบคุณทางด้านอาจารย์สกลเกี้ยวประเสริฐด้วยครับพร้อมทีมงาน
<laughs> บอลยังอยู่ที่ปอโต้นะครับ ปอโต้กลับไปที่ฮันเตอร์ฮันเตอร์กลับมาที่ปอโต้เหมือนเดิม
head coach ครับ นำทัพน้องๆมาจากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวครับจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ปอโต้ก็โยจ่ายไปที่เจ้ากายนะครับน้องกายหมายเลขที่เป็นโดนสามลุมหนึ่งนะครับเอาเอาเอาน้องกัดปล่อย
ย้อนมาเก็บได้พลิก turn มาหนีครับลงเอกปัตเตอร์จับแม่ ผู้รักษาประตูยังออกมาแนวรับได้ครับคุณไม่มาผมไม่จับครับ
ออกหลังหรือเปล่า ไม่ออกนะครับ เออเดี๋ยวไปที่ฮันเตอร์ฮันเตอร์กลับไปที่กัดจัง
ฝากแกบรรยากาศครับ ไล่บีบเชือกแก้เพชรมาครับตรงนี้ต้องดูว่าความขยันของคณะทีมงานรวมดาราครับ
กัดจังเกือบไปแล้วนะครับกัดจัง
จะท่วงจะทันจะเพียงจะพอกับเวลาเหลืออยู่หรือเปล่าครับ
ปอโตไปที่เอ้า ไม่ผ่านนะครับลูกนี้
ความดันเบาหวานโรคเกาเริ่มที่จะกำเริบกันน่าดูแล้วครับ
ยังไง แต่ว่ากาย กายวิ่ง
ย้อนเข้าซ้ายบิดเข้าขวามาครับหมอนทองวิทยาครับอย่างไร
เอาเอาพี่พี่พี่โจอี้พี่
ไล่หนีการเชือกประกบก่อนครับแทงมาสามเหลี่ยมครับเก็บได้ครับ
อยู่ที่ฮันเตอร์ฮันเตอร์จ่ายไปที่น้องกายนะครับกายกลับไปที่ฮันเตอร์
สอนต้องบอกว่าเล่นแบบลิงชิงบอลเลยครับ
ฮันเตอร์ฮันเตอร์เอาจังไดฮะคือปอโต
ดึงชะลอเกมช้าครับโอ้โหต้องบอกว่าเล่นบูดุดันกัดฟันวิ่งแบบว่าไม่เกรงใจใครเลยครับด้านหมอนทองวิทยาครับ
ปอโตไปที่พีคเอาเอาเออเออเออทีมเดียวกันสู ทีมเดียวกันนะครับเออน้องไปที่บีมนะครับน้องบีมจ่ายไปที่น้องอาร์มนะครับ
ดีกรีรองแชมป์จากเจ็ดเพชรดีแชมเปี้ยนคัพปีล่าสุดครับ
กับพี่บีม
ย้อนทอแบ็กขึ้นมาครับแม่
ยิงไปลูกนี้โอ้โหผู้รักษาประตูรักษาไว้ได้นะครับ
ยังเจอ super save ไม่ได้ยังมีการเป็นตัวเล่นด้วยครับสาถอดทางด้านที่จุยกานาออกครับ
โอ้โหซุป มือเหนียวแล้วกันอากายโอ้โห
ย้อนเข้ามาเซตได้ครับต้องบอกว่าตีตั๋วพาสปอร์ตไม่กลับแล้วครับอยู่ไทยยาวๆเลยครับจากด้านแอฟริกาหรือเปล่าครับ
เทคนิคมันแพรวพราวนะไอเด็กเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยโอ้โหยังคว้าไว้ได้เหมือนเดิมยังเหนียวอยู่นะครับ เอ อ
ย้อนเข้ามาทางด้านเลย
ขอบคุณดอกบีมตอกส้นเข้าไปอย่างง่ายได้นะครับ
เฮ้ โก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 
สุดยอดนะครับลูกเมื่อสักครู่ เรียบร้อย
สี่มาเลสี่ต่อศูนย์ครับจากด้านโรงเรียนหมอนทองวิทยาครับ
โอ้โห เอ้า ไม่นับสกอร์เหรอ
พี่ๆทีมงานรวมดารานะจ๊ะถ้าเหนื่อยหอบไม่ไหวเปลี่ยนกันได้นะครับ
เอาไม่นับเหรอ ใครเขาบอกว่าสี่ศูนย์
เลี้ยวเท้าตามอยู่นะพนักเครื่องจักรสีน้ำดำครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ
อ๋อไม่นับเหรอ โอเคทีมนี้มันสี่ศูนย์แล้วนะครับโอเคโอเคเอาไม่เด้อ
นรสิงห์ครับเริ่มเล่นมาครับ
ทีมเมื่อกี้คือจบไปแล้วนะครับผมก็นึกว่าสกอร์รวมกันนะครับ
มามาเชิงฉลามอย่างไร ลากมาครับหาจังหวะจบอยู่แม่
สี่ศูนย์แล้วนะครับตอนนี้ โอ้ยแอดบ่ได้หนังสือ เนาะ
Shooting and the bird ครับยิงนกแล้วตกปลาครับยิงแบบบี
มึงหันทีมผู้หญิงบ่นับเด้อ
เอ็ม สิบสอง ครับ
ขออภัยครับ
จุดตกยังไม่แม่นพอครับอยากยิงเหลี่ยมขวาครับขวาดาวตกครับ
ตอนนี้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ อื ม นะครับทุกคน
อาจารย์มาจากคณะอาจารย์พระสิงห์ครับ
ขออภัยครับ
ให้ทุ่มครับจะเล่นขึ้นมาใหม่จากคณะนรสิงห์ครับอย่างไร
อ่ะเปิดคอมเมนต์พี่ คุยกันมา มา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 
เงยหน้ามองครับ ทุ่มฝากยัดขยับยัดเข้าไปในครับลูกแรกไม่แรกครับพี่หลุยครับ
มามามา มาครับ มามาผมเหงาครับผมเหงา
ซ้ายมีขวามาแล้วแม่
อยากอ่านคอมเมนต์แล้ว ขอบคุณที่กดติดตามครับ
แล้วถ้าอาจารย์ทนไม่ไหวต้องเป่าจบทันทีครับขอ
เบิดเวลาแล้วไป หมด จบ
เสียตบมือดังๆเลยครั
เวลาการแข่งขันนะครับปรบมือให้น้องๆหน่อย
บ แพ้การชนะเกมครับและจึงได้มาซึ่งมิตรภาพครับยินดีกับผู้ชนะครับ
ชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ
และเป็นไงผู้แพ้ครับตอนแรกทีมงานรวมดาราพ่ายแพ้แบบย่อยยับเลยทีเดียวครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับขอบคุณทางด้านน้องๆจากทางด้านโรงเรียนหมอนทองวิทยาด้วยครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับ ย่อยยับไปเลยสี่ศูนย์ ครับ จบการแข่งขันลงเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นฟุตบอลกระชับมิตรที่
ขอบคุณน้องๆจากบางน้ำเปรี้ยวครับจากชาชงเซาขอขอบคุณทางด้านอาจารย์สกลเกี้ยงประเสริฐครับ
บอกเลยว่า เกมแรกผมพากเหนื่อยกับกว่ากว่าเกมทั่วไปอีก
ที่ปรึกษานายก สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระราชินูปถัมภ์ครับ
นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ น้องๆ น่ารักมาก ในวันนี้ก็ ถือว่าเป็นเกมส่งท้ายปีสองพัน
จบการแข่งขันแล้วครับไม่ขออะไรมากขอเสียงตบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งเลยครั
ห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ คือจบแล้วนะครับ ไม่มีการแข่งขันแล้วนะครับเพราะว่า
บ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนครับกิจกรรมดีๆในวันนี้ครับ
ทางอาจารย์สกลจะให้น้องๆ ไปพักผ่อนนะครับก็ต้องขอบคุณคนดูทุกๆคนด้วยนะครับที่มารับชม
ผลแพ้ชนะไม่เป็นไรครับท้ายสุดแล้วครับ ขอบคุณมากๆครับทางด้านน้องๆโรงเรียนหมอนทองวิทยาครับ
รับเชียร์น้องๆในวันนี้ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอให้น้องๆทุกคนนั้นประสบความสำเร็จในเส้นทางของลูกหนังครับ
ขอบคุณที่มา ชมช่อง Off Hunter นะครับอย่าลืมกด
ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลอาชีพหรือว่าดีกรีทีมชาติไทยในอนาคตครับขอฝากไว้กับน้องๆเลยครับ
ติดตามกันไว้นะครับ สนามหน้าพิจิตรนะครับเจอกัน เจอกันสนามพิจิตรนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่ครับภาพบรรยากาศแบบชื่นมื่นแบบ
ไปครับผมไป
happy happy ครับ
ติดตามกันไว้นะครับ
เดี๋ยวทำตรงนี้ครับพี่ๆนะทางด้านรวมกำลังของทางด้านรวมนักกีฬาครับดาราก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
งานหน้าผมจะพาไปหลงไหนอีก ไป เราจะไปหลงด้วยกัน
ขอเสียงตบมือให้ทีมงานรวมดาราด้วยครับ
อ่าปรบมือให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากขอบขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ ขอบคุณทุกของขวัญนะครับ จะ ขอ